ดูดิ
คนเดียวนะ
อ๋อนั่นของเพื่อนของเพื่อน แล้วเพื่อนกูไม่ได้ฮิวแล้วเพื่อนกูโดนยิงแล้วกูวางบอมแล้วพี่ใครเข้ามา
เอียแจ็คมึงเสีย
เก็บปืนมีตะกิน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ แล้วมันตาย
เอ็มเมื่อวานยังหายไป
มันเพวิกมันพุ่งเข้ามา
Enemy remaining.
แล้วมันตายพูดกดไปเองเกม
มามา
ศูนย์ศูนย์เจม
มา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 
เฟดอยู่หน้ากูเฟดอยู่หน้ากูโพนแต่กูกลัวที่ไหนอะไปเลย
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
อุ้ย
โอ้ยตึงทำได้ไงทำได้ไงเฮียสัมภาษณ์หน่อยครับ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 เซ็ตยี่ห้ออะไรครับ
ก็คือผมมันเซ็ตหยอกซูหล่อทีหล่อสองหล่อใส่ไข่อะ
กูถามใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเซ็ตหยอกคุยเลย
อะไรวะ
มึงไม่เคยดูไอ้นี่อะ TikTok อะฟังเพลงอะไรอะ
ไม่ต้องเสือก
เฮ้ยตื้อปืนกูหน่อยตื้อปืนกูหน่อยโฟนตื้อปืนกูหน่อย
โอ้ยเหม็นด้วยเฮียคนจนแม่งกลิ่นเตะจมูกเลยว่ะเฮียกลิ่นแม่งเตะจมูกยิ่งกว่าหมูสับอีกอะ
เหี้ยดังมาหักไอ้ควาย
แล้วเพื่อนกูดันสุดแล้วเพื่อนกูไม่กลัวใครแล้วเพื่อนกูยิงไม่โดนกูชักปืนแล้วมันหนักกว่าเพื่อนกูอีก
อยู่ซีทีเว้ยตัวหนึ่งเออถูกต้อง
ขวาใกล้
One enemy remaining.
แล้วตึงนะ
ซีทีเว้ยลาซิน
เซฟ
เซฟออฟไอ้เหี้ยทุเรศ
เพื่อนกูไม่พ้น
เอาไม่เซฟออฟว่ะ
โอ้เพื่อนกูเก็บ
เอาตายเอา
What the hell
ไอ้เหี้ยโง่อย่างกับควายไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ไอ้อ้ำอ้ำไป
Last player standing.
กูนึกว่าดูสตรีมเมอร์มืออาชีพฮัลโหลยูทูบ
What the fuck Nick ควายโอ้ควายกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
I have the spike. One enemy remaining.
ยี่นี่มันยืนนิ่งเลย
เฮ้ยตึงไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งโหดสัสพี่ลองเลยพี่ลองเลยพี่ลองเลย
เลือดออกมันอะ
ออก
What the fuck ตู้ไม่โดน
เอาฮัลโหล
จัดการเองหานัก
ตัวมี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 ตัวตัวมีตัวตัวมีตัวเออโอเมนโอเมนโอเมนหมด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 โอ้โหเขาเอา
One enemy remaining.
ไปบุกเลย
ไปดูบุกดูออฟได้แหละ
ไม่บุกบุกบีดิเออโอเคไปบุกซีเลยไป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 มึงคนเดียวอ้ำมึงคนเดียวเว้ยมึงคนเดียวเว้ยเอาไปแพ้เลยโอ้มึงก็แพ้แบบใจกล้าเกินเฮีย
นอนเฮีย
โอ้ตึง
กูเชื่อใจเพื่อนไงกูเชื่อใจเพื่อนไง
ตึงตึงเพื่อนไม่ได้ดูให้มึงซ้ำแก้เฮีย
โดนแม่งเต้นโชว์ได้เฮียผมซื้อออฟมาแล้วกูไม่กลัวแล้วกูพีค
บีคือบีมีอะไรในใจในวันอังคารหรือเปล่าเนาะ
มีมีมี
เราชื่อบีเหรอ
กูไม่ได้ชื่อบีกูชื่อบี้นะ บี้เดอะสตาร์ ก็ก็กลัวที่ไหน
แล้วเราดูเล่นดิกูเล่นเลยดิโอเค
เฮ้ยเอาสีฟ้าเอาสีฟ้าดิเอาสีฟ้าดิ
เอาสีฟ้าแล้วสีฟ้ามา
เออเอาสีฟ้าเอาสีฟ้า
นีออนนีออนนีออนเออนี่ก็ได้ ไอเจมเอาตัวสีฟ้ามานีออนนีออนนีออนคุมทีม
ก็ฟ้าอยู่นะ
ทีมเนี่ยอะไรคุมโทน
มีตัวอะไรฟ้าอีกวะ มีแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ก็ฟ้าอยู่นะอ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เอาตัวอะไรตัวอะไร
แชมเบอร์
ตัวฟ้าตัว
เออตัวนี้ตัวนี้ก็ฟ้าตัวนี้ก็ฟ้าตัวนี้ก็ฟ้าตัวนี้ไม่ฟ้าเหรอตัวนี้ฟ้านะ
ไซเฟอร์ไงไซเฟอร์
โอ้ขาวผ่องเลยตัด
ไซเฟอร์มันขาวผ่องเลยเออ
เศษเศษ
เจ๊
เอ้า
เฮ้ยเฮียนนท์เล่นโยรูอ่ะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงรู้ไอ้เฮียนนท์เดี๋ยวมึงรู้เลย
โคตรคุมโทนอ่ะเฮียเราคนเย็น
มึงรู้เลย
เราทีมแบบทีมบันเย็นอ่ะ
จอมจอม
โหด
ปกติไอ้เฮีย
เออรถดอ
เนียน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เนียนกว่า เนียนสุด อยู่ไหนเนี่ย
หลับแล้วมั้งไอ้เฮียเนี่ยโคตรมันเนียนกว่าว่ะ เกือบแพ้ลึกเลยไอ้เฮีย
มึง
เอ้าไอ้เฮียแม่งกูจริงของจริงว่ะ
มันเนียนมันเนียนกว่ามันเนียนกว่า
ยอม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 
One enemy remaining. Flawless.
เหี้ย
Get ready. I go
โคตรตึง
แม่งตึงเหมือนหนังยางอะ
ตึงยับ
แม่งตึงเหมือนแคบหมูอ่ะ
ชาวไหนเราจะได้ไปซื้อ
กูไปซื้อแน่นอน
ไม่เคยดู แคบหมูติ๊กต็อกที่มัน มันกัดไม่เข้า
เคยดูจะถามไหมอ่ะ
เอ้ากูไม่ไม่ได้ถามมึงไหมก็ถามสองคนนั้นไหมอ่ะเสือก
เอาแล้วหน่อยวะล่ะ
บุกบีเลยบีเลยบุกบีเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
กูถามตรงมีปืนมีปืนให้กูบ้างวันดงวันเดาอย่างเงี้ย
นู่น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 ไปหาแล้ว
โอ้โหมีเก้าพันเฮียมึงเอาอะไรบันเดา
ไอ้เฮียประหยัด
มึงโยนทิ้งน้ำแล้วก็ซื้อก็ได้นะจริง
ขอโทษ อีบักป๊บ
โดนไป
เอาไปเลยอ้ำตรงนั้นตรงนั้นไอ้อ้ำ
ตรงไหนอะไรเฮีย
เอาซ้ายมีซ้ายมี โอเค
โอเค ไม่เคยผิดหวัง ผมไม่เคยผิดหวังกับคนนี้
ยูทูบ Hello YouTube
Hello YouTube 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 Hello YouTube
Hello
Hello YouTube Hello YouTube
มันไม่ใช่ตำนานว่ะมันคือเรื่องจริง
ช่องช่องสี่แล้วติดตามด้วยติดตามด้วยติดตามด้วย
กูเห็นอะไรอยู่
มันไม่ใช่ตำนานมันคือเรื่อง
เฮ้ยนั่นลงมาหลับอะไรตอนนี้เนี่ย เค เอฟ ซี พอไง เอฟ เค
ไอ้ขอ Sheriff ขอขอ Sheriff ได้คนหนึ่งขอ Sheriff ได้คนหนึ่งขอ Sheriff ได้คนหนึ่ง
ขอให้กูเลยขอให้กูเลย
ขอกันหมดเลย
คนเดียวไอ้ซัด
ขอบคุณมากไก่ดูเลยกู
ไม่ผิดหวังไอ้อ้ำไม่ผิดหวัง
มึงไม่เคยมึงไม่เคยมึงมีฝั่งแล้วเจมไป
ไม่ผิดหวังไอ้อ้
รักกันรักกันรัก
ำเฮ้ยทำไมมึงป๋าแปดอย่างนั้นน่ะโอ้
นี่
Last player standing.
โอ้เฮียสโมองอยู่
แล้วแม่งป๋าแปดอย่างนี้ มันต้องเป็นโอที่
เจม เจมเจมมารับหน่อย
ฮะ
มารับหน่อย
กี่โมง
ตอนเนี้ย
ฮะฮะ
ไปซื้อสไลด์
อ๋อไปกลัวสองขวด
อาจจะบอด
เฮ้ยกูปิดทางนี้กูปิดทางนี้ไม่ต้องเล่นแต่กูว่ามันโมงเอแต่กูว่ามันโมงเอแต่กูว่ามันโมงเอเอ้ยมึงเอาวะเติมมึงเอาวะ
ดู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 
ไอ้เฮียนี่กะแม่กูเกิดไอ้ตา
จริง
กูซื้อปืนทำไมอ่ะถ้ามึงจะทำแบบนี้ก็บอกก่อน
Last player standing.
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ผมบอกแล้ว
โดนบอกแล้วอย่า เอ ดี เอส
เฮียกูบอกถ้าตามเมื่อกี้แพ้นะไอสัตว์กูไปกูไปบ้านมึงเลยตอนเนี้ย
มาทำไมอ่ะ
แกเอาสไลด์
ตบหัวไอ้เฮียแล้วสไลด์ไปให้
มีเหี้ย
มึงเป็นแผลตรงไหนแขนขา
ขาขา
โอ้ขาเกือบขาดเลยไอ้เหี้ย
จริงเหี้ย
โคตรโหดโคตร
โอ้โหแล้วแล้วหมอนี่หมอตอนเอาหนองกูออกแล้วโอ้โหเหี้ยเหมือนมึงแบบสนุกอะไอ้เหี้ยเหมือนมึงสนุกอะแบบโอ้โหแผลก็ไม่ได้ลึกมากนะครับแต่แปลกมากเลยกูว่าครับหน้ากูคือแบบโอ๊ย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 อย่างเงี้ยแล้วเลือดก็ไหลไม่หยุดอะแล้วหมอก็ถามกูเจ็บเหรอครับโอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็ถามไม่คิด
เหี้ยแม่งแม่งเป็นหมอไงไม่ได้เป็นแผล
จริงไอ้เหี้ยพยาบาลแม่งก็เข้ามาทุกสองชั่วโมงเลยสัตว์แม่งเข้ามาเปลี่ยนน้ำเกลือครั้งหนึ่งอะแล้วกูนอนนอนอยู่กูรู้ว่าแผ่นดินไหวอะมึงรู้ป่ะแม่งทำเหี้ยรู้เสียงดังชิบหายแม่งเข้ามาแบบแม่งแค่เปิดปกติคนเราเปิดประตูเข้ามาไม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเสียงดังขนาดนั้นแม่งเข้ามาแม่งกูปักกูปักกูปังกูปังอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโอ้เปลี่ยนน้ำเกลือกูทีนะไอ้สัตว์
มีเรื่องเล่าเยอะ
โอ้เหี้ยเรา
โอ้โหไอโฟนเรื่องเล่าเยอะไอ้เหี้ย
เหมือนอัดอั้นในเหี้ย
ไอโฟนกูแปรงฟันอะแล้วกูเจาะเจาะสายน้ำเกลือกูแปรงฟันอะมึงรู้ป่ะเลือดพุ่งย้อนกลับไปตรงสายน้ำเกลือกูกลับกลับไปใหม่ที่เดิมไอ้เหี้ยแล้วไอ้น้ำแล้วถุงน้ำเกลือกูต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งถุงไอ้เหี้ยเพราะเลือดกูพุ่งขึ้นไปไอ้เหี้ย
มึงใช้มือข้างเดียวกันแปรงฟันอะนะ
ใช่
โอ้ ไม่บอกให้มือข้างนั้นอยู่นิ่งๆไงไอ้เหี้ย
แขนซ้ายกูมีน้ำเกลือใช่ปะแขนขวาสักองค์ทรงดารายไม่ใช่
ว่าแล้ว